พุ่งได้หมดอะตอนนี้เมาส์ใหม่อะเอาหมดอะ
พี่ไม่ได้พูดพี่เคาน์เตอร์ผม
โดยกูพุ่งเป็นเสี่ยว
ใช่เหรอ
เออพี่เคาน์เตอร์ได้ไงไม่รู้อ่ะพี่เคาน์เตอร์
ตี2-2พี่เฟลจะดูป่ะ
ก่อนหนึ่งพี่ก่อนหนึ่ง
ไปแม่ก่อน
เอามาดูเข้ามาดูเร็วๆพี่เฟลวินสุดท้าย
โหลใครก็ได้ขอเศษหน่อยดิ
3 วิ 20แล้วเปล่า
มาดิมาดิ
ต้องเริ่มแรปไม่รู้อยาก trap ตอนนี้ trap พาเซียวกูมี strap เลือกแพ้นี้อาจ pass กูไม่ได้ stack แค่ทุ่มทุน max ไม่เครียดพับพับ pass เพราะแบบไหนกูเหมาะทุก class อยู่ในหัวกูแต่ spit off fast แล้วพวกมึงทุกปากกู blast กูไม่สนมึงสนผลแล้วกูทับถมทำมาก่อนมึงเป็นผงซึ่งกูหวางผมทำเมียมึงหลงไม่ได้เหมาะสมไม่มีสักคนพูดออกไปไม่คิดอะไรหรือคิดอะไรมึงเอาไงเขาจะมีไฟหมดแล้วไปมึงจะสบายสบายก็ตายชิวนะสหายกูดิที่มึงสลายอยู่หรือหายสุขแค่ไหนมึงไม่มีความหมายยังไม่ใกล้เคียงเกือบทำอะไรคุยก่อนเสือกไม่ได้ไล่เหตุผลเบื่อต้องไปกูดูเองคุณภาพก่อน price กระเพชรทองยังไอซ์สร้างวันสไปไม่ได้บอกได้กูก็บอกไปมึงฟังไป best สเปคกูว่า fake กู best เพราะ prep มาก่อน test spec กูมี select ตากูบ้าง best เลี้ยงมึงอย่างเพชรดีไปแค่กินเล็บเทคทุกคนเน็กพวกมึงอย่าซุ่มดิไม่ได้มีใบกันอย่ามายุ่งสิคิดไม่เหมือนกันจากไปจากมันแล้วฟังเลยมาทักกันกูไม่ตั้งสถานการณ์ไม่ได้ใช้ปืนไม่มีกองทัพกูยัง จงพลังคืนเอาไปเกทับทำยัง เดี๋ยวเมื่อวานซืนคิดว่าเก่งนะยังไม่ ได้ใช้ปืนไม่มีกองทัพกูยัง พวกดูเดือดพวกมึงอย่าเสือก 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 พวกมึงน่ะยังไม่น่ากำลังคือจะฆ่าที่มึงฟังไปจุดแรกกูเมียมึงจะบ้าแต่ก็เป็นมาบ้าไงถ้าอย่ามาว่าจะต้องการไม่เอาเบอร์ต้องสภาพกูไม่ต้องกลับจะพยายามสัตว์พวกมึงคิดต้องการผลลัพธ์คือดับกูไม่ต้องกำจัดพวกมึงแต่กับกูต้องเป็นเด็กแบบฝึกหัด กูฝึกไงเจ้าพยายามมึงแรปไปโชว์หลังแบทนี่แค่ sample old new school เจอจูนิวกับ old school กูได้จูมึงเปิดด้วย old school old flow อู้แรปพิษกูมึงคิดดูกูยัดกูมึงพิษกู